คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาที่ความโกรธพุ่งขึ้นมา เหมือนไฟกำลังเผาใจของเราเอง ยิ่งคิด ยิ่งเติมเชื้อ มันก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราลงหยุด หายใจลึกๆ ช้าๆ แล้วเฝ้ามองมันอย่างสงบ โดยไม่ผลักไส ไม่ตามไปขยายเรื่องราว เราจะเห็นว่าความโกรธค่อยๆเบาบางลง และมอดดับไปเอง ความโกรธไม่เคยอยู่กับเราได้นาน มันเป็นเพียงผู้มาเยือน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามธรรมดา สิ่งที่เหลือไว้คือหัวใจที่สงบ อ่อนโยน และเบาสบาย เพราะฉะนั้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบพูดหรือรีบทำอะไร เพียงแค่รอให้เวลาผ่านไป สักครู่ เราจะพบว่าความโกรธนั้นก็แค่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ทิ้งไว้เพียงใจที่อ่อนโยน พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างสว่างไสว